ที่ตำรวจสมุทรปราการเนี่ยเหตุเกิดขึ้นเยอะคุณจิรเดชเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นมีทั้งหอพักอพาร์ตเมนต์ต่างๆอุตสาหกรรมก็เยอะทีเดียวนะครับมาเรื่องเตือนภัยกันบ้างนะครับ
ครับ
ใครที่เป็นเจ้าของร้านชำเล็กๆหรือว่าใหญ่ๆก็ตามนะครับที่มีทรัพย์สินหลายๆอย่างที่เก็บไว้ภายในบ้านต้องระมัดระวังข่าวนี้อาจจะเป็นเตือนข่าวเตือนภัยสำหรับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่ามีกลุ่มคนร้ายนะครับใช้วิธีการเข้าไปซื้อของเป็นกลุ่มๆ
อ๋อ
แต่ละกลุ่มก็จะมีเด็กๆเนี่ยเข้าไปด้วย เข้าไปซื้อตุนซื้อนี่บ้างทำทีไม่ให้เจ้าของเนี่ยสนใจ
ครับ คือเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าของครับ
เบี่ยงความ ท้ายที่สุดนะฮะ กลุ่มนี้ก็จะเหลียวหาเหลียวมอง
ครับ
หาทรัพย์สินต่างๆนะครับภายในร้านล่าสุดที่จังหวัดสมุทรปราการนี่ถูกลักทองเอาไปน้ำหนักกว่า สี่สิบ บาทติดตามรายงานกับคุณแมรี่แบดดี้ครับ
ค่ะคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุปล้นทรัพย์สินในร้านชำแห่งนี้นะคะได้แบ่งการทำงานกันเป็นสองกลุ่มค่ะกลุ่มแรกจะทำทีเหมือนกับเลือกซื้อของโดยใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากเหยื่อนะคะเมื่อเหยื่อเผลอคนร้ายอีกรายหนึ่งค่ะก็ได้ขึ้นไปปล้นทรัพย์สินบริเวณชั้นสองได้มูลค่ารวมไปกว่าหนึ่งล้านบาทก่อนที่จะหลบหนีไปได้อย่างลอยนวลค่ะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาได้มีกลุ่มคนร้าย ห้า คนทำทีเข้าไปซื้อของในร้านชำที่หมู่บ้านเปรมฤทัยจังหวัดสมุทรปราการคนร้ายได้จอดรถยี่ห้อฮุนไดสีบอลไว้บริเวณซอยข้างร้านค้าโดยคนร้ายเป็นหญิงอายุประมาณ สี่สิบ ปีได้พาเด็กชายวัย เก้า ขวบทำทีเข้ามาซื้อของภายในร้านและได้มีคนร้ายเข้ามาเพิ่มเป็นวัยรุ่นชายอายุ สิบเจ็ด ปีพร้อมหญิงสาวที่อุ้มเด็กเข้ามาทำทีซื้อของเพื่อเป็นการถ่วงเวลาในการก่อเหตุ
เด็กผู้ชายคนที่ว่าเก้าขวบยืนเลือกขนมอยู่ตรงนี้ค่ะยืนเลือกขนมอยู่แล้วก็เด็กไอ้คนที่สิบเจ็ดปีที่พี่บอกเมื่อกี้ใส่เสื้อสีแดงนะคะหยิบเม็ดกระจีนี้แล้วก็ส่งให้น้องส่งให้น้องแล้วก็ไอ้คนที่ใส่เสื้อสีแดงนี่เหลือบดูพี่อย่างนี้ พี่ยืนอยู่ตรงนี้ แบบเรากลัวว่าคนจะเข้าไปข้างใน ก็เลยต้องยืนเพราะว่าเขามากันหลายคนไอ้คุณแม่ก็บอกว่า เขาจะเอาถ่านแม่เขายืนตรงเนี้ยค่ะยืนเหมือนน้องเนี้ยเขาก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยเขาไม่ได้ไปไหนนะแม่ ไอ้คนอายุสี่สิบปีอ่ะแล้วก็ไอ้ผู้หญิงอายุยี่สิบที่อุ้มลูกอ่ะมายืนตรงนี้แล้วแต่พี่อ่ะยืนตรงนี้พี่ก็แกะถ่านใส่ให้พอพี่เหลือบไปดูเด็กผู้ชายคนนั้นหายไปแล้วคนที่อายุสิบเจ็ดปีนะคะหายไปหายไปแล้วทีนี้แบบใจหายเลยแบบแวบ อุ้ยมันจะเข้าไปในร้านเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขณะที่เหยื่อเผลอคนร้ายชายอายุ สิบเจ็ด ปีได้ใช้โอกาสนี้ขึ้นไปลักทรัพย์บนชั้นสองได้ทองรูปพรรณน้ำหนักกว่า สี่สิบ บาท รวมถึงเครื่องเพชรและเงินสดอีก สี่หมื่น บาท มูลค่ารวมกว่า หนึ่งล้านบาท ซึ่งเหยื่อเองก็รู้สึกว่ากลุ่มคนร้ายที่ซื้อของได้มีพิรุธบางอย่าง
ป้า คนนั้นมาซื้อของหนูรู้สึกแปลกจังเลยอ่ะซื้อแปลกๆ
อืม
แต่ไม่เคยเห็นทีนี้ป้าเดินมาแป๊บนึงแกบอกว่าเออน้องสีคอยระวังนะเดี๋ยวนี้มันคนมันมาแบบหลายรูปแบบใจเราไม่ดีเดินเข้าไปเลยขึ้นบ้าน
อืม
ขึ้นไปถึงเดินไปเห็นประตูตู้เปิดอุ้ย พอปุ้ยไปถึงเปิดปุ๊บมันไม่มีอะไรมีแต่กระเป๋าเปล่า พอมีแต่กระเป๋าเปล่าปุ๊บพี่เปิดพี่จะไปดูเครื่องเพชร พอไปเห็นเห็นเครื่องเพชรกระเป๋ามันโยนไป โอ้ยตายแล้วเราทองก็ไม่หมดเลย ทีนี้พี่ลงมาข้างล่าง ตอนนี้พี่ลงมาพี่ถือกระเป๋าแล้วพี่กรี๊ดพี่คิดตอนนั้นพี่ยืนตรงนั้นพี่เหมือนหยุดหายใจพี่ยืนอยู่พัก ทีนี้พี่พี่ไปหาป้า
อืม
พี่เดินไปหาป้าช่วยหนูด้วยป้าต้องช่วยหนูนะ ป้าป้าต้องช่วยสีพี่ป้าพี่กรี๊ดตรงนี้นะ พี่บอกป้าต้องช่วยสีนะ มันเอาของสีไปหมดเลย
สะสมมาทั้งชีวิตเนาะ
ใช่ค่ะครึ่งชีวิตสองคนแฟนเราไม่เคยไปเที่ยวเลย
ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการได้นำผู้เสียหายไปสเก็ตภาพจนทราบรูปพรรณสันฐานของคนร้ายและยังฝากเตือนถึงประชาชนที่มีทรัพย์สินของมีค่าว่าควรเก็บไว้ในที่ปลอดภัยอย่างตู้เซฟ
ผู้เสียหายในคดีนี้เขาเก็บทรัพย์ไว้เขา อาจจะคิดว่าปลอดภัยของเขานะก็อาจจะแบบว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองเก็บไว้ตามทั่วๆไปคนร้ายไม่สงสัยแต่ว่าแล้วแต่มุมมองครับว่าทรัพย์สินราคาเยอะเนี่ยผมว่าน่าจะเก็บ ในความเห็นของผมเพราะว่าน่าจะเก็บที่มัน ปลอดภัยกว่านี้ใส่ตู้เซฟหรืออะไรหรือว่ายังไงเพราะสี่สิบบาทก็เยอะนะมูลค่าเยอะนะกี่แสนนะแปดแสน
ใช่ค่ะ
ขั้นต่ำใช่ไหมแล้วเงินสดอีกสี่หมื่น
ค่ะ
โอ้เกือบล้านนะใช่ไหม
ค่ะ
ก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขอนะฮะ ขอแนะนำว่าถ้า อย่างเงี้ยน่าจะติดกล้องวงจรปิดไว้เพราะมันจะได้ บันทึกภาพคนร้ายได้แล้วก็จะได้ใช้เป็นพยานหลักฐานในแนวทางสืบสวนต่อไปครับ
หากประชาชนท่านใดพบบุคคลต้องสงสัยดังภาพ สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สภ.เมืองสมุทรปราการได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด เก เก้า ห้าห้าสี่หนึ่ง จากกฤษพรหมจารีถ่ายภาพ แมรี่แบดลี่ รายงาน
ครับ ศูนย์สอง สามแปดเก้า ห้าห้า ห้าห้าสี่หนึ่ง นะครับ เป็นเบอร์ของโรงพักเมืองสมุทรปราการ
ครับ
สำหรับท่านผู้ชมเจอเบาะแสนะฮะ ภาพของคนร้ายที่อยู่เป็นภาพสเก็ตเมื่อสักครู่นี้ฮะ แจ้งเบาะแสไปได้นะครับ ก็ไม่มีรางวัลแล้วแต่อย่างน้อยๆก็ช่วยกันสกัดหน่อยนะครับ
โอ้ย
แต่ว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายหลายคนนะครับ
ครับ
ที่เป็นเจ้าของร้านพอเจอรถฮุนได อันนี้บอกไว้ก่อนเบื้องต้นเลยนะฮะ เป็นรถฮอนไดสีบอล
ครับ
มีผู้หญิงอุ้มเด็ก มีผู้ชายวัยรุ่นประมาณสักอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ปีทำทีเข้าไปซื้อของในร้านแยกย้ายกันไปคุยนู้นคุยนี่นะฮะ อาจทรัพย์สินของท่านอาจจะสูญหายได้ระมัดระวังหน่อย
ครับ
มีพิรุธเยอะนะครับ
ทองทองสี่สิบกว่าบาทนะ
สี่สิบ กว่าบาทเอง
เขาเก็บมาทั้งชีวิตนะคุณโอ้โหคิดดูดิ
ครับอืมก็คุณจิรเดชไม่ตกใจได้ไงปกติเนี่ยร้านชำหรือว่าร้านขายของชำทั่วไปเนี่ยกำไรวันแต่ละวันเนี่ยมันก็ไม่สูง
โอ้โห ครับ ไม่ไม่เยอะไม่เยอะครับ
ไม่เยอะแต่ว่า สี่สิบ กว่าบาทก็แปลกใจอยู่ว่า เอ๊ะทำไมเก็บไว้
อืม
ชั้นล่าง ทำไมไม่ใส่เนอะเออชะล่าใจ
คือชะละ ผู้ เหยื่อผู้เสียหายเนี่ยก็ชะล่าใจด้วยไง
ครับ
ไม่ควรนำสิ่งของมีค่ามาเก็บไว้บนชั้นล่างไงถูกไหม
อืม เออ นะครับสี่สิบ กว่าบาทนี่เสียดายจริงๆครับ
เฉพาะผมเนี่ยปากกาด้ามเดียวหายนะ ผมนอนกลับบ้านนอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับเลยเออ
ครับ
อันนี้โทรบอกใครดี <laughs> โทรบอกใครดีนะครับ
ครับ อ่า
เอามาสักครู่นี้จังหวัดสมุทรปราการไปพาท่านผู้ชมไปหาอะไรรับประทานที่จังหวัดเชียงใหม่กันดีกว่าฮะ หมูกระทะ
โอ้โห ผมชอบ
หมูกระทะใครก็ชอบนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าที่จังหวัดเชียงใหม่หลายๆ คนได้ยินข่าวนี้แล้วอาจจะกลัว เพราะว่าในโซเชียลมีการแชร์คลิปภาพภาพของแมลงวัน
ครับ
หลายตัวทีเดียวนะครับ ในร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เลยกลัวกันไปเยอะเหมือนกับกองทัพแมลงวันอ่ะคุณจิรเดช
ครับ ครับซึ่งเหยื่อนะครับ
นะฮะ
หรือผู้เสียหายนะครับ
ครับ
ที่ได้เข้าไปรับประทานหมูกระทะร้านแห่งนี้ครับ ก็ได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ เอาไปแชร์นะครับ ตามในโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งหลังจากที่มีการแชร์ภาพไปแล้วนะครับ
ครับ
ทางสาธารณสุขเชียงใหม่นะครับ ก็บอกว่าโดยเฉพาะท่านทันตแพทย์ดรสุรสิงห์นะครับ วิสรุตรัตน์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ออกมาระบุเลยครับ บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทราบเรื่องแล้ว แล้วก็ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่อนามัยและสิ่งแวดล้อมเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ โดยเฉพาะร้านหมูกระทะต่างๆในพื้นที่เนี่ยฮะว่ามีการจัดระเบียบถูกสุขลักษณะอนามัยหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงการที่เรียกว่าได้ประสานงานไปยังเทศบาลให้ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของความสะอาดต่างๆด้วย ทั้งนี้ครับในเบื้องต้นนะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ให้ความรู้นะครับทางด้านในการดูแลสาธารณสุขรวมถึงที่มาของแมงสาบต่างๆด้วยนะครับแต่ในกรณีที่มีผู้ที่เข้าไปรับประทานร้านหมูกระทะแห่งนี้นะครับแล้วก็มีการโพสต์ภาพขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นการไม่ผิดนะคุณสุชาติ
ครับ
เพราะว่าถือเป็นสิทธิ์ของผู้ที่เข้าไปรับประทานนะครับก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนส่วนบุคคลนะฮะ
ครับ โอ้ ไปเจอกุ้ง เจอหมู เจอปลา คุณจิรเดช มีแมลงวันมาตอมอย่างนั้น เหมือนกับน้ำจิ้มหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่กล้ากินแล้ว
ไม่ผมพูดผม
<laughs> ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะ
ติดติดเลยครับ
มีการมีคนเนี่ยแชร์แชร์คลิปวิดีโอแบบนี้ บอกว่า
ดูดิ
ในร้านหมูกระทะแห่งนี้นะ ไม่ใช่เฉพาะโต๊ะเขาโต๊ะเดียวที่ไปรับประทานนะ
ครับ
โต๊ะข้างๆแมลงวันก็ตอมกันไปหมดเลยนะครับ
โอ้ ครับ
ลูกค้าหลายๆคนก็ลุกหนีกันไปหมด แต่ในขณะที่พนักงานก็บอกว่าเขาดูเหมือนกับว่าชินแล้วไง
อ๋อ
พอชินไปแล้วข่าวมีการหลังจากที่มีการแชร์ภาพนี้ออกไป สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็เลยมีการตรวจสอบ ภาพภาพนี้หรือว่ากลุ่มแมลงวันเหล่านี้ทำให้ผมนึกถึงข่าวที่ต่างประเทศคุณจิรเดชเขาบอกว่าที่จีน
ครับ อ๋อ
นะบ้านเราอาจจะ สิบยี่สิบ ตัวยังดูแล้วไม่น่ากลัว เขาบอกที่จีนนะฮะแมลงวัน
แมลงสาบ
แมลงสาบนะครับขออภัยฮะแมลงสาบหลุดจากฟาร์ม
ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัว
ไม่ใช่มั้งครับ
หนึ่งล้านห้าแสนตัวโอ้โห
ครับ
เนี่ยคุณเจริญเดชภาพที่
ล้านห้าแสนตัว
โอ้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานเหตุอันน่าสะพรึงกลัวบอกว่าแมลงสาบกว่าหนึ่งล้านห้าแสนตัว แตกรังออกมาจากฟาร์มเพาะเลี้ยงในเมืองต้าเผิง ทางตอนใต้ของมณฑลเจียซุงประเทศจีนนะครับ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่มีคนร้ายบุกเข้าไปทำลายเรือนกระจกที่ใช้สำหรับเพาะเลี้ยงแมลงสาบนะครับ ในขณะที่กรม ควบคุมเชื้อโรคของจีน ก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ ห้า รายลงไปในพื้นที่วางแผนจัดการกับแมลงสาบเหล่านี้ฮะคุณจิรเดช นายเหวิงเผิงนายหวังเผิงเซิงเจ้าของฟาร์มเพาะเลี้ยงบอกว่า หลังจากที่คนร้ายนะครับบุกเข้าไปทำลายเรือนกระจกแมลงสาบหนึ่งล้านห้าแสนกว่าตัวเนี่ย
ครับ
หนีออกไปมันสร้างความเสียหายเยอะทีเดียว
ครับ
หนึ่งแสนหยวน
ก็คิดเป็นเงินไทยประมาณสักห้าแสนสองหมื่นสี่พันบาทประมาณนี้
โอ้โห นี่ไปจีนมาบ่อยไปจีนไปบ่อยนะครับสำหรับแมลงสาบนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยบอกเห็นแมลงสาบแล้วบางคนบอกทานข้าวไม่ลงแต่ถ้าที่จีนนะเขามีการเพาะเลี้ยงก็เพราะว่า
ไปบ่อย ครับ อืม ครับ
แมลงสาบเหล่านี้เป็นส่วนผสมสำคัญในสูตรยาจีน ทางการแพทย์ของจีนเนี่ยแมลงสาบถือเป็นสัตว์ที่มีสรรพคุณเป็นยา นอกจากจะช่วยรักษาโรคมะเร็งได้แล้ว
ครับ
ยังมีฤทธิ์ช่วยลดการอักเสบ และเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายอีกด้วย โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยว
คุณเจรเดชเดี๋ยวกลับไปบ้านเลยนะ คุณไล่จับเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวก่อน
ครับ
เขาบอกว่าเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายนะแล้วเมื่อสักครู่ในข่าวก่อนหน้านี้ที่เชียงใหม่
ครับ ครับ อืม
โอ้ไต่บรรดาหมูกระทะต่างๆเนี่ยจะทำยังไงอ่ะ
ครับ แมลงสาบบ้านเราอันนั้นแมลงวัน
อันแมงสาบร้านหมูกระทะเมื่อสักครู่ไง
ฮะ ครับอืม
ทั้งแมลงวันทั้งแมลงสาบ
เอาแมลงสาบเหรอ แพทย์แพทย์บ้านเราอาจจะไปเรียนจีนยังไม่ถึงมั้ง
ครับ อ๋อ ยังไม่ถึง
เออเขาทางที่จีนเนี่ยเขาบอกเป็นยาไปหรือว่าเป็นส่วนผสม
ครับ เหรอ
รักษาโรคมะเร็งได้ด้วย
โอเค
วันนี้คุณจิรเดชหรือว่าพรุ่งนี้ออกเวรแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับอืม
ไปเก็บแมลงสาบเนี่ยส่งไปที่จีนเลย
ครับ
ผสมยาจีนให้ว่ารักษาโรคมะเร็งได้ไหม
ให้เขาตรวจสอบ อ๋อฮะผมผมว่าไอ้เจ้าของฟาร์มที่เลี้ยงแมงสาบนะ
เออ <laughs> ครับ ครับ
ไม่ต้องกินข้าวหรอก
อ๋อเหรอฮะ
กินแมงสาบทุกวัน <laughs> ดี
เอาละฮะรายการสายตรวจระวังภัยคืนนี้หมดเวลาแล้วครับ
ครับ
ส่งท้ายด้วยคลิปคลิปนี้แล้วผมสองคนพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ พบกันใหม่วันจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ